สวัสดีครับผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ผูกดาวตามเดือนนำระบบองศาดาว ช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 2568 ผูกดาวตามเดือนได้นำหลักวิชาโหราศาสตร์คัดเลือกมา 3 ราศีประกอบไปด้วย ราศีเมษ ราศีเมถุน และราศีพิจิก วันนี้มาตามกันนะครับว่าการคาดการณ์ของผูกดาวตามเดือนมีอะไรบ้าง เรื่องแรกก็คือเรื่องเงิน การเงินนะครับ ดาวการเงินก็คือพระศุกร์พระศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่เป็นพันธุ แสดงว่าชาวเมษมีช่องทางในการทำเงินหลายช่องทาง ที่สำคัญก็คือได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากมิตร มี รายได้ มีการแสวงหาเงินหาทรัพย์หลายช่องทาง แล้วก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ ทั้งความรู้ความสามารถของตนเอง ทั้งมิตร ทั้งคนที่เคยไปมาหาสู่สนับสนุน ฉะนั้นชาวเมษก็ถือได้ว่าสภาพการเงิน อยู่ในเกณฑ์ที่ประคองตัวได้นะครับ เรื่องงานก็ต้องใช้ความละเอียดละเพราะว่าพระเสาร์เป็นมูระอยู่เรือนกัมมะ สิ่งที่พอจะมองเห็นก็คืองานบางอย่างต้องใช้เวลา งานบางอย่างต้องใช้รายละเอียด งานบางอย่างเป็นงานที่จะต้องใช้ความคิดเยอะ ฉะนั้นชาวเมษก็ต้องผ่าให้ได้หรือผ่านให้ได้ จังหวะของความรอบรู้หรือความฉลาด พร้อมทั้ง ตัวท่านเองก็มีความสามารถอยู่แล้ว มิตรหรือเพื่อนหรือคนที่ มีความคุ้นเคยที่รู้จักกันเป็นเวลานานก็สามารถ ช่วยเหลือดูแลประคองงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีได้ ฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานิดนึง ครอบครัวหรือญาติ ครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าเรื่องรายได้เรื่องเงินนี่ก็มีทางออก เพราะว่า 1 มีงานเข้ามาหลายช่องทาง มีเพื่อนสนับสนุน แล้วก็มีญาติคอยดูแล ชื่อเสียง หรือความสำเร็จหรือองค์ความรู้นะครับ พระพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งดีนะครับอยู่ในตำแหน่งดีก็คืออยู่ในเรือนพุธสติปัญญาดี ฉะนั้นการสานสัมพันธ์กับกลุ่มต่างๆ ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ค่อนข้างจะ มีความสัมพันธ์ที่หลากหลาย งานถึงงานจะหนักถึงงานจะเหนื่อยถึงการใช้เวลาก็ถือว่าสำเร็จญาติ ชาวเมษก็รักษาความสัมพันธ์ ระหว่างสามีภรรยาระหว่างกับบุตรธิดาระหว่างในกลุ่มเครือญาติ ฉะนั้นญาติหรือคนใกล้ชิดชั่วโมงนี้ถือว่ามีความสำคัญกับชาวเมษค่อนข้างจะเยอะ ประการต่อมาเรื่อง ชีวิตคู่เนี่ย ก็คือสามีภรรยาค่อนข้างจะมีความสุขเพราะว่าเป้าหมาย หรือชาวเมษ ตั้งความหวังไว้ว่าความสำเร็จเรื่องการเงินความสำเร็จของครอบครัว หรือชีวิตคู่นั้นค่อนข้างจะไปได้ดีเพราะว่าได้รับ ความไว้วางใจและความร่วมมือระหว่างสามีภรรยาค่อนข้างจะดีเยี่ยม คนโสดก็มีเรื่องความหึงหวงเรื่องปากเสียงเรื่อง ความห่างเหินกันระยะหนึ่งเพราะว่าเรื่องของงานที่จะต้องเดินทางออกนอกสถานที่ สุขภาพชาวเมษนี่ก็ต้องพักผ่อนนะเพราะว่า ทำงานหนัก ห่วงงานการมีเวลาให้ซึ่งกันและกันระหว่างคู่สามีภรรยานี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นเมื่อห่วงงานทำงานหนักไม่พักผ่อนก็มีผลต่อสุขภาพ ชีวิตรักหรือความรักหรือคนโสดก็อาจจะห่างกันนิดนึง ห่างกันนิดหนึ่งก็มีความวิตกกังวลเข้ามาแฝงเข้ามาใกล้ ถ้าลดหรือทำความเข้าใจได้ปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องความรักของคนโสดก็ไม่มีปัญหา ข้อควรระมัดระวังของชาวเมษก็จะมี3ประเด็นหลักๆคือ1ระวังของมีค่าหาย 2มี จังหวะหรือเป็นจังหวะ เรื่องของการซ่อมแซมยวดยานพาหนะ 3ระวังผิดนัดเรื่องสำคัญสำคัญโดยเฉพาะเรื่องงานนะครับฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือ ระมัดระวังเรื่องของสูญหาย การเดินทางก็ลดใช้ลดเรื่องความเร็ว นะครับตรงไหนที่มีปัญหาก็ซ่อมแซมเพื่อป้องกันสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นที่ส่งผลลบต่อชาวเมษแล้วก็เรื่องการผิดนัดก็ประสานงานให้ชัดให้ตรงทุกอย่างก็จะออกมาดี ต่อไปชาวเมถุนการเงินนี่ก็ถือว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเรื่องธุรกิจเรื่องเครื่องมือ การเงินอยู่ในจังหวะรับมือได้เพราะว่าพระจันทร์เป็นอะไรครับ พระจันทร์เป็นมหาอุดและในดวงชั้นในพระจันทร์อยู่ในนวางเสา แผนการเงินดีเตรียมตัวมาดีการบริหารจัดการเรื่องเงินค่อนข้างจะดีมาก ฉลาดในการคาดการณ์ล่วงหน้าหรือค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเรื่องการเงิน งานของชาวเมถุนค่อนข้างจะเด่น ค่อนข้างจะอินอยู่กับงานค่อนข้างจะเยอะ ทำงานที่ยากๆได้สำเร็จ เพราะเป็นคนที่มีองค์ความรู้มีความสามารถเรื่องงาน งานนั้นก็ใช้เวลานานแต่ มีระยะเวลาในการทำงานที่ ให้เสร็จ ค่อนข้างจะชัดเจนเมื่อมีเวลาที่ชัดเจนก็ผลักดันงานให้สำเร็จ งานเก่านะครับต้องใช้เวลานิดนึง ความสำเร็จของงานค่อนข้างจะออกมาดีนะครับแล้วก็ มี คนทั้งในวงงานและสายงานที่เป็นผู้บังคับบัญชา ค่อนข้างจะสนับสนุน เขาเรียกว่า ชาวเมถุน มีความสามารถทำงาน ในเรื่องยากๆนะครับในเรื่องยากๆทำให้ง่ายเข้า หรือทำให้ง่ายขึ้น ความคิดความอ่านค่อนข้างจะดีสติปัญญาค่อนข้างจะดีฉะนั้นงานที่ จะเป็นงานเร็วหรืองานช้าชาวเมถุนก็รับมือได้ เรื่องญาติและครอบครัวค่อนข้างจะมีความสุขมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ปัญหาเรื่องญาติ โดยเฉพาะเรื่องเงินก็ต้องเตรียม หาทางออกไว้บ้าง นะครับหาทางออกไว้บ้างเพราะว่า หรือครอบครัวเรือญาติโดยเฉพาะเรื่องญาติจะมีปัญหาเรื่องเครดิตเรื่องเงิน ฉะนั้นชาวเมถุนก็ต้องเตรียมตัวตรงนี้ ความสัมพันธ์ที่ดี ของคนในครอบครัวนั้นก็ทำให้ชาวเมถุนนี้มีความสุข สิ่งที่พอสังเกตได้เห็นก็คือเรื่องของชาวเมถุนเนี่ย ก็ต้องเตรียมตัวเรื่องความสะอาดบ้านปรับปรุงบ้านตกแต่งบ้านให้สวยงามเพราะมีเกณฑ์เรื่องบุตรหลานหรือบุตรหรือลูกหลานหรือทายาทเกิดใหม่ มีงานฉลองเล็กๆในกลุ่มของเครือญาติ ปัญหาเรื่องเครดิตเรื่องเงิน กู้ยืมเรื่องการใช้บัตรเครดิตเรื่อง การชำระเงินไม่ตรงเวลาเล็กๆน้อยๆชาวเมถุนก็สามารถจะช่วยเหลือญาติให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเรื่องคู่ครองชาวเมถุนนี้ก็มีความมุ่งมั่นในการทำงาน แล้วก็มุ่งความสำเร็จนะครับเพราะว่า ถ้าดูเรื่องคู่ครองปัตตนิของเมถุนแล้วก็คือพฤหัสบดีกุมรักในเมถุนก็ถือว่าคู่ครอง มุ่งมั่นในการทำงาน แล้วก็งานนั้นนำความสำเร็จมาสู่ชาวเมถุน ส่วนเรื่องความรักเรื่องคนรักก็คือพระศุกร์ถ้านับจากเมถุนแล้วพระศุกร์อยู่นี้เป็นสุภเคราะห์เป็นเรื่องของการ ดี ดีในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นจังหวะของถูกใจ แล้วก็เลือกได้ หรือพูดคุยได้หรือตกลงกันได้ในเรื่องคนโสดเรื่องของความรักนะครับ เรื่องค่าใช้จ่าย นะครับเรื่องค่าใช้จ่ายนี่ก็คือต้องดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะกระเพาะปัสสาวะและ ระบบขับถ่ายไม่สู้จะดีนัก ชาวเมถุนก็มีเกณฑ์เข้าหาหมอ ข้อควรระมัดระวัง ครับข้อควรระมัดระวังของชาวเมถุนก็คือเรื่องเด็กๆเรื่องการเจ็บป่วย เจ็บคอเป็นหวัด แล้วก็ระบบหายใจไม่สะดวก โดยเฉพาะเรื่องของไซนัสนะครับ ฉะนั้น มันก็จะส่งผลต่ออะไรครับต่อการ รักษาพยาบาลต่อค่าใช้จ่ายในบ้านฉะนั้นเมื่อ มีเด็กเล็กอยู่ในเรื่องการอยู่ในปกครองเป็นลูกเป็นหลานเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องเจ็บคอเรื่องเป็นหวัดเรื่องไซนัสชาวเมถุนก็สามารถจะ พาเข้าหาหมอดูแลปัญหาสุขภาพ แล้วก็ ให้ กลับมาหายป่วยหายไข้โดยปกติโดยไว ชาวพิจิกนี่ก็มีโชค เล็กๆครับมีโชคเล็กๆ ที่เกิดขึ้นจากที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือมิตรก็ให้มีส่วน เรื่องการซื้อขายที่อยู่อาศัยที่มีกำไรนะครับฉะนั้น ประการแรกต้องแสดงความยินดีกับชาวพิจิก ซึ่ง มีโอกาส ได้เงินได้ทรัพย์ได้กำไรงามจากการซื้อและการขายที่ดินหรืออสังหา หรือบ้านมือสองนะครับมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องญาติหรือคนคุ้นเคยซึ่งกันและกันผลักดันให้ได้ผลประโยชน์ตรงนี้ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของ การเปลี่ยนงาน โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ยก็เป็นจังหวะของการเปลี่ยนงานเป็นไปได้ทั้งภายในและภายนอกภายในก็คือเป็นการเปลี่ยนงานเล็กๆในความรับผิดชอบภายนอกก็คือ การเดินทางความสะดวกสบายผลตอบแทนนี่จะเป็นตัวให้ชาวพิจิกตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงหน้าที่เปลี่ยนแปลงเรื่องงานการเปลี่ยนแปลงหน้าที่เปลี่ยนแปลงเรื่องงานในเบื้องต้นก็อาจจะไม่พอใจนักแต่ว่าเมื่อยืนระยะแล้วเมื่อทำแล้วเมื่อลงมือปฏิบัติแล้ว รู้สึกพอใจมีความก้าวหน้ามีค่าตอบแทนค่อนข้างจะดีฉะนั้นชาวพิจิกก็อย่าเพิ่งใจร้อนเรื่องการแสดงอารมณ์เรื่องการเปลี่ยนแปลง เรื่องงานทั้งภายในและภายนอก เรื่องของครอบครัวหรือเรื่องของญาติเนี่ยก็มี 3-4 ประเด็น ก็ไม่ค่อยมีความสุขกับเรื่องของญาติเท่าที่ควรของชาวพิจิกไม่ว่าจะเป็นการเสียงดัง หรือการหลับนอนไม่เป็นเวลาเรื่องที่อยู่ที่อาศัยเรื่องไปมาหาสู่นะครับชาวพิจิกก็จะมีความรู้สึกหงุดหงิดอยู่บ้างมุมดีนะครับมุมดีของชาวพิจิกก็คือ ลูกหลานเด็กๆนะครับในบ้านนั้นก็มักจะ มีความโชคดีนำความชื่นใจมาให้ นำชื่อเสียงมาให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการสอบการแข่งขัน หรือการทำกิจกรรมสำคัญที่ส่งผลต่อชื่อเสียงของ ลูกหลานและเด็กๆในเรื่องปกครองในเรื่องการปกครอง เรื่องที่สาม ญาติในครอบครัวก็ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่รู้สึกเจ็บป่วยหรือไม่สบาย การรักษา การพยาบาลการดูแลการพาเข้าหาหมอ ชาวพิจิกก็ดูแลอย่างดียิ่งว่ากันว่า โชคดีของชาวพิจิกส่วนหนึ่งก็คือ ญาติที่เจ็บไข้ไม่สบาย หรือป่วยไข้ไม่สบายเข้าหาหมอเข้าโรงพยาบาลก็จะหายกลับมาครอบครัวหรือกลับเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับอันนี้ ชาวพิจิกก็มีสองส่วนญาติที่อยู่ด้วยก็สร้างความรำคาญ แต่เด็กๆที่เป็นลูกเป็นหลานนำชื่อเสียงมาให้ส่วนญาติที่เจ็บป่วยก็จะหาย กลับคืนสู่อ้อมอกอ้อมใจของชาวพิจิก ชาวพิจิกเรื่องคู่ครองหรือคนที่มีคู่ค่อนข้างจะมีความสุขละเพราะว่า ตัวปัตตนินั้นเป็นพระศุกร์พระศุกร์อยู่ในเรือนหรือตำแหน่งที่เป็นสุภาก็มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นความสุขในการเจรจาไม่ว่าจะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจาก การใช้ชีวิตร่วมกัน เรื่องการเงินเรื่องอาหารเรื่องเสื้อผ้า เรื่อง การพูดคุยเรื่องข้อตกลงต่างๆก็จะรับการตอบรับจากคู่ครองทั้งหญิงและชาย ความรักของชาวพิจิกสำหรับคนที่ไม่มีคู่นี่ก็ มีความรักที่ค่อนข้างจะมีความสุขหรือมีความหวัง แต่ว่าก็จะมีเรื่องของช่วงวัยหรืออายุที่แตกต่างกันค่อนข้างจะมาก ฉะนั้นถ้าชาวพิจิกรับได้โดยเฉพาะคนโสดก็จะมีความสุข สุขภาพระวัง หูตาแพ้แสงเหนื่อยง่ายสายตาพร่ามัวเพราะอยู่กับเครื่องไม้เครื่องมือ ค่อนข้างจะเยอะนะครับข้อควรระวังก็ระวังเรื่องปากเสียงกับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน การเงินก็ใช้เฉพาะที่จำเป็น ถ้ามีระบบเครดิตหรือ บัตรก็ใช้เฉพาะที่จำเป็นเพราะมีแนวโน้มที่ชาวพิจิกจะต้องค่อนข้างใช้เยอะเมื่อการใช้เยอะและค่าใช้จ่ายมันก็สูงมีโอกาสที่จะ ผ่อนชำระไม่ตรงตามเวลา วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำหลักวิชาโหราศาสตร์มาฝากทั้ง3ราศี ไม่ว่าจะเป็นราศีเมษราศีเมถุนราศีพิจิก มีทั้งหมด7ประเด็นดังที่เรียนมาแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขวันนี้ ในช่วงเดือนกันยา2อาทิตย์สุดท้ายขอให้ท่านประสบความสำเร็จวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ